ตอนกระถางต้นไม้จากยางรถยนต์ นั่นไทซันทำอะไรอ่ะต้องสืบ
ลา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 
ซะหน่อยแล้ว
อ๋อนี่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 
ฝังของมีค่าหรือว่าขุดหาสมบัติกันนะ
เรียบร้อยแล้วครับเป็นไงครับพ่อโอ้ยเก่งมากๆเลยลูก
ไทซันไปเล่นกันเถอะ
เห็นกระถางต้นไม้ของฉันหรือยังทำเองกับมือเลยนะ
จริงเหรอ
จริงสิกระถางต้นไม้อัจฉริยะไทซัน
ไม่น่าเชื่อ
อุ๊ยว่าไงนะ
ดูดีมากเลยจ้ะตอนนี้ใครๆเขาก็คิดเพื่อปกป้องโลกกันทั้งนั้น ลองคิดดูนะขยะบ้านเราตอนนี้ล้นโลกไปหมดแล้ว อย่างยางรถยนต์ที่หมดสภาพ ถ้าเราเผาก็จะทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้น แต่ถ้าเราเอามาทำประโยชน์อีกครั้งก็จะช่วยลดโลกร้อนนับว่าเป็นไอเดียที่ in trend มากเลย
in trend in trend นุกนุกเล่นด้วยเล่นด้วย
ทำอะไรจ้าปังปอน
ฮะแม่กุ้งดูนี่ซะก่อนสิ
ฮะปังปอนนี่
เจ๋งใช่ไหมฮะ
นี่มันต้นไม้สุดห่วงของพ่อเขานี่จ้ะลูก
จริงด้วย แย่แล้วเรา